สวัสดีค่ะ จากที่รายการเพื่อนคู่คิดนะคะ ได้เคยนำเสนอผลงานการนำเศษเหล็กมาพัฒนาให้กลายเป็นของแต่งบ้านสุดแนวกันไปแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มาวันนี้ค่ะ นักออกแบบคนเก่งของเราก็ยังรังสรรค์ผลงานใหม่ๆ ที่มีสไตล์เฉพาะตัวตอบโจทย์ผู้ที่ชื่นชอบของใช้และก็ของแต่งบ้านเก๋ๆแบบไม่ผิดหวังเลยล่ะค่ะ
จาก ห้า ปีที่แล้วจนถึงทุกวันนี้นะคะ มันเป็นความท้าทายจากงานศิลปะที่ร่ำเรียนมากับธุรกิจที่ทางบ้านมี เป็นแรงผลักดันที่จะต้องพัฒนาสินค้า แล้วก็ต่อยอดสร้างสรรค์ผลงานให้เป็นที่ยอมรับในตลาด
เมื่อเปลี่ยนแรงกดดันเป็นความท้าทายในการทำงานได้แล้ว คุณปิ่นก็มุ่งมั่นพัฒนาและต่อยอดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ จากเศษเหล็กทั้งในด้านตัวงานและระบบการคิด ทำให้ผลงานของเธอก็ยิ่งกลายเป็นสินค้าที่มีความโดดเด่นและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณปิ่นคะผลงานใหม่ล่าสุดทั้งหมดนี้มีความพิเศษอย่างไรบ้างคะ
ปิ่นพัฒนาแล้วก็ต่อยอดจากของเดิมที่ทำเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วก็พัฒนากลายเป็นงานชิ้นใหญ่ขึ้น
ค่ะ แล้วในเรื่องของสีล่ะคะ
ในเรื่องของสีเนี่ยปิ่นก็ต้องพัฒนาเพิ่มขึ้นอีกอย่างเช่นกัน เพราะช่วงแรกๆจะเป็นสีขาวเทาดำ
ค่ะ
ตอนนี้มันต้องให้เข้ากับธีมคอนเซปต์ ปิ่นก็จะมีเรื่องของสีทอง สีทองแดง แล้วก็ pink gold เข้ามาบ้าง
อืม แล้วในมุมมองของคุณปิ่นคิดว่าการที่เราได้มีโอกาสเข้าร่วมอบรมกับหลายๆหน่วยงานเนี่ยนะคะ มีส่วนช่วยธุรกิจของเราก้าวไปข้างหน้าได้ยังไงบ้างคะ
หน่วยงานต่างๆเนี่ยทำให้ปิ่นมีประสบการณ์ แล้วก็ได้เจอกับที่ปรึกษาอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยทำให้ได้เรียนรู้เรื่องการตลาด ดีไซน์งานยังไงให้เข้ากับกลุ่มลูกค้า เราต้องเข้าใจจุดยืนของตัวเองค่ะ แล้วก็หาทิศทางที่ใช่ของเรา และสิ่งสำคัญเลยเนี่ยอย่าทำอะไรที่มันเกินกำลังหรือความสามารถที่เรามีอยู่ เราต้องพอดีค่ะ ยังไงต้องยืนอยู่ในความพอดี แล้วเราจะพัฒนาไปได้อย่างยั่งยืนค่ะ
การพัฒนาตัวเองและเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ก็ยังคงเป็นแนวคิดที่ใช้ได้จริงนะคะ ที่สามารถช่วยให้ธุรกิจของคุณเติบโตขึ้นอย่างมั่นคงค่ะ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไปค่ะ สนใจข้อมูลดีๆแบบนี้คลิกมาได้เลยนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกแบงก์ ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด และ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิดค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณปิ่นมากๆเลยนะคะ เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ